ครับสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนี่นะครับที่เห็นอยู่นี่ก็คือ ครับศาลหลังใหม่นะครับศาลเจ้าพ่อพญาแลนะครับอยู่ หนองปะเฒ่านะครับบ้านหนองปะเฒ่าอำเภอเมืองชัยภูมิ นี่นะครับหลังเดิมนั้นนะครับสร้างเมื่อพ.ศ. 2511นะครับจึง ผ่านมา 40-50 ปีแล้วนะครับ สภาพ บ่สมบูรณ์ สภาพใส่การใส่งานบ่คล่องนะครับบ่นั้นสะดวกนะครับก็เลย ได้ สร้างหลังใหม่นะครับเพิ่งสร้างเสร็จนะครับเราจะ นำ นะครับเจ้าพ่อพญาแลนะครับขึ้นมา อยู่หลังศาลาหลังนี้ ครับหรือว่าศาลหลังนี้ นะครับในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 นะครับจะมีพิธี นะครับบวงสรวงนะครับอัญเชิญนะครับเจ้าพ่อ ขึ้นมาในสถานที่แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งรอบๆนะครับ สภาพเป็นจังไดเนี่ย ครับวันนี้แดดจัดเลยมัน จัดแดดจ้าเลย นะครับเดี๋ยว <coughs> เอาภาพกว้างๆนะครับ ครับ ตั้ง2511นะครับปีนี้ก็2567นะครับผ่านไปจักปีละ ครับ50 ปีเลย ครับก็ สภาพทรุดโทรม การสภาพทรุดโทรมครับก็เลย ได้สร้างหลังใหม่แทนนะครับโอ้หลังใหม่ในงามนะครับงาม ใหม่นี่งามนะครับทันสมัย ครับด้านในยังไม่เห็นนะครับว่าเป็นแบบใดนะครับน่าจะ สะดวกสบายนะครับน่าจะสวยงามด้านใน นี่นะครับวันที่ 14นะครับเพิ่นจะอัญเชิญขึ้นมาด้านบนนี้ นะครับ ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ เข้ามา ติดตามมาชมนะครับเป็นกำลังแรงใจให้กับผมครูใหม่ นะครับได้นำคลิปดีๆนำคลิปที่มีสาระมีประโยชน์นะครับมา สู่พี่สู่น้องได้รับชมกันนะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ